ทำไมเหรอ พี่คิดว่าอย่างแรกเลยนะ มันเป็นสิ่งที่เราใช้ทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องธรรมชาติที่สุด เพราะมันทุกวัน ถ้ามันแบบเคมีเยอะๆ ยังไงมันก็ต้องมีการตกค้าง เราเคยใช้ยาสีฟันแล้วรู้สึกเหมือน แปรงเสร็จแล้วบ้วนน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่หมด เหมือนมันมีแป้ง แล้วบางทีปากสะอาดแต่รู้สึกว่าสดชื่นจนแสบไปหมดเลย แสบทั้งปากแสบทั้งเหงือกอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ละนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างแรกมั่นใจก่อนว่าธรรมชาติแน่ๆ เพราะมันเป็นจุดยืนของเขา หลังจากที่เราลองใช้เองแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเบาปากแล้วสบายปากจริงๆ คือใช้เสร็จแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่าปากมันโล่งแล้วไม่มีอะไรติดค้างอยู่ในปาก และไม่เจ็บไม่แสบไม่ระคายเคือง และเขาพิสูจน์ด้วยงานวิจัย แล้วก็ได้รางวัลระดับโลกมาเยอะแยะเลย ไปต่างประเทศพี่ยังต้องพกไปเลย ไม่ใช่แบบว่ายาสีฟันอะไรก็ได้ ถ้าเรารู้ว่าอันนี้ดี ผมก็จะใช้อันนี้ทุกครั้งทุกวัน